โหทุกคนครับ ตอนนี้ผม เห็นแสงแดงๆนะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผม Happy Friday แล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้ กลับเข้ามายาป่านะครับผม เดี๋ยวผมจะมาผูกเป นอนบริเวณแถวนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็น ที่ก่อไฟด้วยนะครับสำหรับตรงถางวันนี้นะครับผม ก็ตรงแถวนี้ก็เป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะไกลนะครับผม และก็ใกล้ลำน้ำด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไง แถวนี้ก็อาจจะเป็น แหล่งหากินของสัตว์ใหญ่ด้วยนะครับ ที่ลงมากินน้ำนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะลองมา ทำ ตรงนี้ดูครับว่ามันจะออกมายังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะเพื่อทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผม ทุกคนนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำ ที่พักนะครับผม พื้นลายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนทุกคนแล้วก็ที่ตรงนี้ก็จะติดนี่ครับผม ลำธารนะครับผมลำธารก็จะไหลตรงนี้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะ มองวิวลำธารเห็นเลยนะครับเพื่อนทุกคน นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะ ทำหลังคาแบบง่ายๆนะเพื่อนทุกคน ทำแบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้ที่พักของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ สบายสบายชิวๆนะเพื่อนทุกคน แต่ว่ากางเกงตัวนี้ที่ผมใส่ตอนนี้ขาดหมดเลยนะครับผม ก็จะทำให้ ไม่ปลอดภัยแล้วนะเพื่อนทุกคน แต่ว่ายังไงผมว่า วันนี้ผมก็จะอยู่ให้มันขาดแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาสำรองมานะครับผม ไม่แน่ครับ พรุ่งนี้เช้าๆผมจะ อัดกลับไปเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ถ้าอยู่แบบนี้คงไม่รอดนะครับ เพราะว่าที่จริงผมตั้งใจว่าจะมาอยู่แค่คืนเดียวนะครับ แต่ว่า ทำไปทำมามันไม่คุ้มครับ เราทำที่พักอะไรก็ อย่างดีเลยนะครับผม เราต้องมาอยู่สองวันนะครับผม ผมจะเปลี่ยนเป็นมาอยู่ที่นี่สองวันแล้วก็สองคืนนะครับผม ก็ตอนนี้เหลือแค่นี้ครับ จะทำ เตาไฟแบบง่ายๆนะเพื่อนทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาย่างหมู กินนะครับผม เดี๋ยวต้องหั่นให้เล็กก่อนนะครับ นี่ครับน้ำจิ้มสามรสของเรานะครับ ที่ทำไว้เมื่อกี้นะครับนี่ แล้วก็ เนื้อหมูย่างนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆเย็นนี้เดี๋ยวเรามา ทานข้าวด้วยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชิมนี่ครับ น้ำจิ้มของเราว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ อืม แซ่บครับเพื่อนทุกคน อร่อยมากเลยครับผม ครับทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผม ก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกปลอมเข้ามาที่บริเวณเราขัดห้างเลยนะผม จะมีแต่เสียง แมลงกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะนอนพักผ่อนนะเพื่อนทุกคน ถ้าเจออะไรถ้ามีเหตุการณ์อะไรได้ยินเสียงอะไรเดี๋ยวผมจะ ลุกขึ้นมานะครับผม ครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ยินเสียงบางอย่างครับ เสียงที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องลงไปดูนะครับ ไม่เจอนะทุกคน มีเสียงเดิน โอ้ทุกคนเสียอะไรไม่รู้ครับ ส่องไม่เจอนะครับ ดังมาจากพุ่มไม้โน่นนะครับ ก็จะเดินวงเวียนอยู่แถวบริเวณที่เราขาห้างนะเพื่อนทุกคน เสียแปลกมากเลยครับ ครับทุกคน ก็เมื่อกี้ผมก็สะดุ้งตึงตอน ที่มีเสียมาร้องบริเวณ ใกล้ห้างผมนะครับผม ผมส่องเท่าไหร่ก็ไม่เจอตัวสักทีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เงียบไปแล้วนะครับ นี่ครับไฟผมก็ยังไม่ดับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะเพื่อนทุกคน และวันนี้เรามาเริ่มกันด้วยกาแฟเลยนะครับผมสำหรับ วันที่สองนะครับผม กัดกันมา ขัดห้างที่นี่นะครับผม เดี๋ยว ผมน่าจะไปดูว่ามันจะมีร่องรอยอะไรของสัตว์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงดื่มกาแฟอะไรเสร็จเราไปดูร่องรอยของสัตว์ที่มาส่งเสียร้องเมื่อคืนครับว่าเป็นอะไรนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ มันจะใช่สัตว์หรือเปล่านะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองของการมาอยู่บนห้างนี้ครับที่เรามาทำไว้นะครับ และสำหรับวันนี้ ผมก็ จะมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าการมาอยู่ในป่าครั้งนี้ผมมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะเอาชีวิตรอดในป่านะครับผมซึ่ง ผมจะให้ดูอุปกรณ์แล้วก็เสบียงที่ผมมีอยู่ณตอนนี้และวันนี้ด้วยนะครับผม การอยู่ในป่าต้องคิดไวทำไวแก้ไขสถานการณ์นะครับวันต่อวันนะครับผมเพราะการอยู่ในป่ามันก็อันตรายครับ แล้วก็มันไม่มีอะไรเพียบพร้อมเลยนะครับเราต้องแก้ไขสถานการณ์ไปนะครับเพื่อนทุกคนก็เดี๋ยวยังไงผมจะให้ดูว่า ผมต้อง ทำยังไงกับการใช้ชีวิตในป่าสำหรับวันนี้นะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์และก็เสบียงอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับนี้นะครับ มีมีดเล่มหนึ่งนะครับ ไฟแช็กนะครับผม และก็นี่จะเป็น อ่า เนื้อหมู เมื่อวันที่เราย่างกินนะครับ เพราะว่าผมต้องใส่ถุงไว้นะครับ ไม่งั้นแมลงวันมันจะมาไข่นะครับผม แล้วก็มีเกลือน้ำปลานะครับ แล้วก็ มีแก้วนะครับที่ผมได้ทำ และเราโชคดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ มี กระป๋องเบียร์ ลอยมาหาเรานะครับ เพราะว่าการมาครั้งนี้ผมไม่ได้เอา หม้อสนามหรือว่า เกี่ยวกับหม้อหรือหม้อสนามอุปกรณ์การทำแกงหุงข้าวเลยนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ มีกระป๋องเบียร์ ลอยมาหานะครับ ผมก็จะหุงข้าว กระป๋องหนึ่งทำแกงกระป๋องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น น้ำนะครับผม ก็จะมีสามช้างนะครับสำหรับวันนี้ที่ เราโชคดีมากๆเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ไปดู เดินหาร่องรอยของสัตว์เมื่อคืนที่มาส่งเสียร้องนะครับ ก็จะมาทางฝั่งโน้นนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็จะใกล้แหล่งน้ำนะครับ อาจจะลงมากินน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองหาบริเวณแถวๆนี้ดูนะครับ ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็มีร่องรอยนะทุกคนนี่ โอ้ทุกคน ผมเจอแล้วครับนี่ครับ เจอร่องรอยครับทุกคน นี่ครับเห็นไหม เห็นรอยไหม หนึ่งสองสามสี่ ห้านี่ครับ รอยนี้จะไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับรอยรอยเก้งก็มีนะครับนี่ แต่ว่ารอยนี้ใหญ่มากเลยครับผม ไม่รู้ว่าเป็นรอยแล้วนะทุกคน โอ้โหน่าจะลงมากินน้ำนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดอะไรนะครับ นี่ครับ รอยเท้าครับ ใหม่ๆเลยนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเก่าแล้วนะครับดู มันจะมีเล็บสองสองเล็บที่เหยียบนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเก้งกวางอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ อันนี้รอยรอยเท้าเหมือเสือเลยนะทุกคน เห็นไหม เหมือเสือมากๆเลยนะครับ แต่น่าจะเป็นลูกเสือนะครับ อาจจะเป็นสัตว์ใหญ่ลงมากินน้ำก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเราเจอรอยนะ เป็นรอยเท้าสัตว์นะแต่ไม่รู้ว่าเป็น อะไรนะครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะหา ผักมาทำแกงกับ เนื้อหมูที่เหลืออยู่นะครับผม ก็จะไปตามหา ข้างๆลำธารนะครับลำห้วยของเราเลยนะครับผม ครับ ทุกคนนะครับ ที่จริง อ่าตัวนี้มันจะมี หน่อนะครับคล้ายๆเป็นหน่อออก ตรงใกล้ๆราก หรือว่าเงาต้นมานะครับแต่ว่า มันน่าจะแทง ต้นออกมาแล้วนะครับก็เลยไม่มีนะครับ ผมก็เลยนี่ครับ เอาเฉพาะไอ้ส่วนที่ มันจะออกดอกนะตัวนี้ ก็กินได้นะทุกคนสามารถที่เราจะไปกินได้นะครับ ไอ้ต้นที่อ่อนๆนี่กินได้นะทุกคน นี่ครับ เราได้ยอด ผัดอ่อนนะครับ ในป่านะเพื่อนทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากลับไปแกงกับ เนื้อหมูของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เนื้อหมูก่อนนะครับ กับมะเขือพวงกระเทียมก่อนนะครับผม แต่ว่าส่วนดอกของ ผักนี่เดี๋ยวผมค่อยจะใส่นะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าดอกนี้มันสุกง่ายครับรอให้มันเดือดก่อนค่อยใส่นะครับทุกคน ส่วนมะเขือพวงก็ อาจจะสุกช้าหน่อยนะ นี่ครับเมนูแกงของเราเย็นวันนี้นะครับผม น่าทานมากเลยนะครับ นี่ครับ ข้าวก็ร้อนๆเลยนะทุกคน นี่หม้อข้าวของเรานะครับเยอะมากเลยนะผมสงสัยจะกินไม่หมดนะทุกคน ครับทุกคน เย็นวันนี้เราจะมากินข้าวกันนะครับผม ก็ฝีมือจากที่เราทำนั่นแหละครับผม เดี๋ยวเราจะมา ลองชิมแกงของเราดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่า ยอดดอกที่เราเก็บมาน่าจะหอมมากเลยนะครับผม แล้วก็ อร่อยมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เนื้อของเรานะครับ ที่ย่างแล้วมาทำแกงอีกก็ทำให้นุ่มๆเลยนะครับผม ก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ครับเพื่อนทุกคน และสำหรับวันนี้ผมก็ได้กินข้าว เสร็จเร็วหน่อยนะครับผม เพราะว่าไม่ได้สร้างที่พักอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ก็จะสบายหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็นอนเล่นๆไปก่อนนะเพื่อนทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะครับ ลองฟังเสียงน้ำครับ รีแลกซ์ดีครับเพื่อนทุกคน บรรยากาศโคตรสุดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับ คืนนี้ผมก่อไฟใหญ่มากเลยเพื่อนทุกคน นี่ครับ แน่นอนว่าต้องอบอุ่นนะครับ อยู่ป่าก็ต้องก่อไฟ ก่อใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อความอบอุ่นและปลอดภัยนะครับ โหทุกคนครับ ตอนนี้ผม เห็นแสงแดงๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแสงอะไรนะครับ นู่นครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ โหทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ เป็นแสงอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่กล้าเข้ามานะครับ เพราะว่าผมก่อไฟไว้นะทุกคน นั่นนะครับ